สวัสดีทุกคน เรื่องด้วยเดือนที่แล้วเป็นเดือนมกราคมตรง เป็นเดือนที่มีวันสำคัญก็คือวันตรุษจีนและเดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ก็มีวันสำคัญก็คือวันวาเลนไทน์อั๊วก็เลยชวนลูกๆเนี่ยมากินข้าวและที่สำคัญกว่านั้นก็คืออาทิบดีเนี่ยอีเนี่ยจัดเต็มๆฉ่ำๆเลยปรับปรุงพื้นกระเบื้องชั้นล่างปรับปรุงห้องน้ำ ฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าต่อไปพวกเราก็จะอยู่ดี ฉะนั้นเนี่ยอั๊วก็เลยชวนลูกๆมากินข้าว รู้ไหมว่าต่อไปจะเป็นยังไงเท่ากับว่าพวกเราจะอยู่ลีกินลี
เตี่ยกินลีก็เมาอะดิ
ตีหรือก็ซีซัวพูดไป อั๊วบอกว่ากินลีกินลี
ก็นั่นเลยเตี่ยกินลีก็ต้องเมาไง
ดูปากอั๊วนะกินลี อาตีว่าแต่ช่วงนี้เรื่องงานยุ่งเปล่าวะ
ทำไมเตี่ย
อั๊วว่าจะชวนอธิบดีไปกินข้าวด้วยอ่ะ ก็มาตอนปีใหม่เนี่ยอั๊วน่ะยังอยู่หลังเวทีเจ้าหน้าที่เขาก็เชิญอธิบดีอีขึ้นไปอวยพรปีใหม่ อยู่ๆอีก็ขายของบอกโศกโศกโศกเฉยเลย อั๊วว่าจะพาอีไปมิกเองอ้าว พวกลึกไปไหนกันนะมันเป็นการแสดงนะ เป็นการแสดงนะอู้ขอโทษนะ ถ้างานระหว่างทางที่พวกเราไปกินข้าวกันเนี่ยก็ขอให้พวกลือทุกคนเนี่ย รับชมผลการดำเนินงานไปพังๆก่อนนะ
ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พ.ศ. 2568 ณ บริเวณด้านหน้าอาคาร สปอ.ร่วมการประชุมโต๊ะกลมระดับรัฐมนตรีในงาน Future Mineral Forum 2025
ร่วมการประชุมคณะทำงาน ฝ่ายเลขานุการร่วมของคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่แห่งชาติ ครั้งที่ 2/2567 ร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมาธิการด้านทรัพยากรทางบก ในคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วุฒิสภา
จัดกิจกรรม Mining and Mineral Business Investment Guide ร่วมชี้แจงความคืบหน้าในการดำเนินการตามกฎหมาย กรณีขนย้ายกากตะกอนแคดเมียมของบริษัท เจ แอนด์ บี เมทัล จำกัด ต่อคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรม สภาผู้แทนราษฎร
ร่วมหารือในการจัดทำรายงานการทำเหมือง ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ iSingle Form อนุญาตประทานบัตร 2 แปลง ต่ออายุประทานบัตร 1 แปลง อนุญาตโรงแต่งแร่ 1 ราย และประทานบัตรสิ้นอายุ 2 แปลง โดยสามารถจัดเก็บค่าภาคหลวงแร่ได้ 199.93 ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าภาคหลวงแร่ประเภทหินอุตสาหกรรม 83.1 ล้านบาท
ร่วมตรวจสอบการทำเหมืองแร่ และประชุมคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบควบคุม และเฝ้าระวังการทำเหมืองแร่ทองคำของบริษัท อัครารีซอร์สเซส จำกัด มหาชน ตรวจสอบคำขอต่ออายุใบอนุญาตครอบครองแร่ การขออนุญาตเปิดการแต่งแร่ การขออนุญาตขนมูลดินทรายออกนอกเขตประทานบัตร และการปฏิบัติตามพรบแร่ พ.ศ. 2560
ตรวจประเมินประสิทธิภาพการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และตรวจสอบลักษณะธรณีวิทยาแหล่งแร่ของชนิดแร่ยิปซัมและแอนไฮไดรด์และชนิดแร่หินอุตสาหกรรมชนิดหินปูนเพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้าง
ลงพื้นที่ตรวจสอบกำกับดูแลงานอนุญาตต่างๆ กำกับดูแลสถานประกอบการประเภทโรงแต่งแร่ และติดตามเฝ้าระวังผลกระทบสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ติดตามให้คำแนะนำการปฏิบัติงานตามภารกิจที่ถ่ายโอนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และติดตามให้คำแนะนำเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง สิงห์บุรี ชัยนาท อุทัยธานี สุพรรณบุรี และราชบุรี
ร่วมตรวจสอบการลักลอบขุดหาแร่และการสำรวจแร่ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทั้งชี้แจงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอทองผาภูมิ และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลหินดาด
จัดกิจกรรมเหมืองแร่ปลอดภัยห่วงใยประชาชนปี 8 ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี นครศรีธรรมราช ขอนแก่น สุรินทร์ ลำปาง เชียงใหม่ เชียงราย สุราษฎร์ธานี กระบี่ และนครสวรรค์
ร่วมการประชุมหารือกับเอกอัครราชทูตแห่งราชอาณาจักรนอร์เวย์ประจำประเทศไทย และคณะผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทไอเบล
จัดงานแถลงข่าวการจัดสรรเงินผลประโยชน์พิเศษแก่รัฐให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีรวอ.เอกนัฏ พร้อมพันธ์ กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Industrial Reform ปฏิรูปอุตสาหกรรมไทย
ติดตามและตรวจประเมินผลการดำเนินงานฟื้นฟูของสถานประกอบการและส่งเสริมให้ดำเนินงานฟื้นฟู หรือพัฒนาพื้นที่เพื่อให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน และกระบี่
ร่วมประชุมสัมมนาปิดโครงการ การพัฒนาเกณฑ์สิ้นสุดการเป็นของเสีย End of Waste กรณีศึกษาการผลิตผนังยิปซัมจากแบบพิมพ์ปูนปลาสเตอร์ที่ไม่ใช้แล้ว และการผลิตสารละลายไบโอโซเดียมซิลิเกตและไบโอโพแทสเซียมซิลิเกตอย่างยั่งยืนจากเถ้าแกลบ
ร่วมงานแถลงข่าวและพิธีมอบรางวัลอุตสาหกรรม ประจำปี พ.ศ. 2567 ร่วมกิจกรรมเปิดตัวแจ้งอุด แพลตฟอร์มร้องเรียนออนไลน์ของกระทรวงอุตสาหกรรม ร่วมงานและสนับสนุนการจัดบูธของกระทรวงอุตสาหกรรม ในงานกาชาดประจำปี พ.ศ.
2567 อบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การสร้างองค์ความรู้สู่การเป็นวิศวกรเหมืองแร่อย่างมืออาชีพ และศึกษาดูงานและฝึกปฏิบัติดำเนินการ ด้านการตรวจสอบและกำกับดูแล การประกอบการภาคสนาม
งานจิตอาสาในเดือนธันวาคม 2567 และมกราคม 2568 ที่ชาวกพร.ดำเนินการมีดังนี้ครับ อุตสาหกรรมรวมใจทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ
ปรับปรุงคุณภาพน้ำในคลอง รอบวัดบวรนิเวศวิหาร ราชวรวิหาร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ร่วมโครงการอุตสาหกรรมรวมใจลดคาร์บอนไทย 7.2 ล้านตัน กิจกรรมชุมชนรวมใจอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ
ส่งมอบข้าวสาร บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น และร่วมบรรจุถุงอุตสาหกรรมรวมใจ หมายไม่ทิ้งกัน เพื่อส่งมอบเป็นกำลังใจให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน รวมถึงได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ ในพื้นที่นครศรีธรรมราช และพื้นที่ภาคใต้
กิจกรรมศึกษาดูงานศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 บางเขน
เดี๋ยววันนี้นะอ้วจะหลอกให้พวกอีเนี่ยจ่ายค่าอาหารให้อ้ว <laughs> แล้วอ้วก็จะเป็นคงที่อยู่ลีกิงลี แล้วก็กิงฟรี <laughs> อ้าวทุกคนไปไหนกันหมดเนี่ย
เก็บค่าอาหารครับ 12,500 บาทครับ
ไอ้ยาซีเรียว